โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมในช่อง PX นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นย่านคนชินกันนะครับไม่กูไม่เฮียไม่ โอ้ยปิงอ้าว เฮ้ยปลาหมึกเอ้ย
มากลัวกลัวกลัว
กลัวอะไรวะ โอมากาเซ่ค่ะ
โอมากาเซ่ค่ะ
ไม่มี โอ้ย
โอ้ เป็นแฟนกันเลยป่ะเนี่ย
เรื่องไปพี่
แฟนกันเลยป่ะเขาเนี่ย
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ติตู่
ใช่อ่ะจะแบบเป็นเนื้อคู่กันก็ได้
ไอ้เหี้ย
ไปเลยป่ะ
แฟนกันรักไปนะจุ๊บ
รักกันครับจุ๊บ
เลิกกันเถอะ
เราเลิกกันเถอะ แล้วมัน
เรามีคนอื่นแล้ว
เธอดีเกินไปอ่ะเราเลิกกันเถอะ
แล้วเราเลิกกันเถอะเรามีคนอื่นแล้ว
เราเลิกกันเถอะ
แฟนใหม่เราเอง
ใช่ พี่เลิกใจเราทำไมอ่ะ
แฟนใหม่เราเอง เรารักกันมา5 วันแล้ว
คนนี้คือใคร
เรารักกันมา5 วันแล้ว เราเลิกกันเถอะเราเป็นคนอื่นแล้วอะ
ทำไมอ่ะเธอทำอย่างนี้กับเราทำไม
เราเลิกกับคนนี้เพื่อมาหาเธอนะตรงนี้ไม่ได้
เธอมีคนอื่นแล้วไม่บอก แล้วเธอมาคบกับเราทำไม
ผมจะโอนตังค์ให้ผู้ติดตาม 1,000 บาทหากก้มมาอมของลับของผม